Facebook ก็ถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวฝากคุณวินช่วยดูทางคำถามของคุณผู้ชมทาง Facebook ให้ด้วยนะ
ได้ครับ
ป้าเล็กจากกทมนะครับถ้าจองตั๋วเดินทางไปแล้วแต่เกิดความกังวลเรื่องการระบาดโควิดอยากทราบว่าถ้าจะยกเลิกการเดินทางทางรัฐบาลจะมีมาตรการเยียวยาหรือไม่อย่างไร นะครับ ทีนี้ทีนี้มันก็ต้องดูพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะผมว่านะผมว่าคือไอเนี้ยมันจะมีสองกรณีหนึ่งที่เราอยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่อยากจะไปเที่ยว
ครับ
ที่ไหนสักที่หนึ่งแต่พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาเราไม่กล้าไป
ไม่กล้าไป
แต่ถ้าบอกว่าสมุทรสาครเออมันมีเหตุผล
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าตอนนี้ฉันไม่ไปละฉันไม่ไปเชียงใหม่ละ อันนี้บางทีเนี่ยถ้าบอกว่ารัฐจะต้องเยียวยาเลยอันนี้เป็นกรณีหนึ่งนี่กรณีหนึ่งนะ
มัน ก็ต้องดูเหตุผลความจำเป็นครับ
กรณีที่สองครับ กรณีที่สองกรณีที่คนเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ไปจองไว้แล้วแล้วมามาเกิดเหตุการณ์นี้ ถ้าเป็นประเด็นนี้คุณผู้ชมรอนิดหนึ่งนะครับทุกท่านรอนิดหนึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกำลังพิจารณาทบทวนช่วยเหลือเรื่องนี้อยู่จะใช้วิธีการว่าจะคืนเงินหรือให้เลื่อนออกไปก่อนเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเขากำลังหาทางที่จะ
ครับ กำลังคุยกันอยู่
ช่วยเหลือเรื่องนี้อยู่นะครับอันนี้ก็ขอให้สบายใจสำหรับหลายท่านที่สอบถามเรื่องนี้เข้ามาครับ
ครับ
คุณนี้ท่านนี้บอก